สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเรื่องราวของเรานั้นต้องบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องราวที่เจ๋งมากๆนะครับผมเพราะในตอนนี้นะเรื่องราว Deadpool Dracula's Gauntlet นั้น เดินทางมาถึง part ที่ หก กันแล้ว ซึ่ง part นี้นะครับจะเป็น part สุดท้ายนั่นเอง ต้องบอกเลยว่าบทสรุปนั้นออกมาได้สุดยอดมากๆนะครับผมมีทั้งความเกรียนความฮาความสนุก มีครบทุกรสชาติเลยในเรื่องราวนี้ ซึ่งก่อนที่เราจะไปเริ่มรับชมกันเนี่ยนะครับผมเราจะขอเตือนท่านผู้ชมกันก่อนเลย หากท่านผู้ชมคนไหนนั้นยังไม่ได้ดูตอนเก่าๆเนี่ย เราอยากให้ท่านผู้ชมนั้นกดกลับไปดูก่อนนะครับผมไม่อย่างนั้นนั้นท่านผู้ชมจะดูกันไม่รู้เรื่องครับ ให้เวลากดกลับไปดู สาม สอง หนึ่ง ในตอนนี้นะครับ เราถือว่าท่านผู้ชมทุกคนนั้น ได้ดูเรื่องราว part เก่าๆกันมาหมดแล้ว ท่านผู้ชมนะคงจะรู้เรื่องราวกันมาแล้วนะครับผม ในตอนนี้โลก monster นั้นได้เกิดสงครามกัน และในตอนนี้สงครามก็ได้ปะทุขึ้นแล้ว monster จากฝั่งชีกล่าและฝั่งแดคูล่านั้นได้เข้าปะทะกัน ในตอนนี้แมนฮัตตันได้ลุกเป็นไฟ และเราก็มารับชมเหตุการณ์Deadpool Dracula's Gauntlet ใน part สุดท้ายกันเลยครับผม ในตอนนี้ได้เกิดสงครามทั่วไปหมด ซึ่งเดดพูลนั้นก็ได้โทรหาเพื่อนของเขา แล้วก็โทรหาหน่วย Damage Control ซึ่งเป็นหน่วยคอยเก็บกวาดความเสียหายเนี่ยมาช่วยเหลือเขาทีเดดพูลคนเดียวนั้นคงรับไม่ไหวแน่นอนกับศึกครั้งนี้ แต่ดูเหมือนว่าหน่วย Damage Control นะครับผมจะไม่เชื่อเดดพูลครับ ซึ่งเดดพูลก็บอกครับผมนี่ไม่ได้หลอกนะเว้ยนี่เรื่องจริง พวกแกลองเปิดทีวีดูสิวะ แต่ถ้าพวกแกไม่มาก็ไม่เป็นไรหรอกเว้ย ฉันโทรเรียกเพื่อนของฉันมาช่วยแล้ว หัดเปิดทีวีดูซะบ้างนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง และหลังจากที่เดดพูลวางโทรศัพท์ลงนี่เองนะครับผม เขาก็ได้เข้าปะทะกับแฟรงเกนสไตน์การต่อสู้นั้นโกลาหลมั่วไปหมดนะครับผม ซึ่งเดดพูลนั้นก็โจมตีมั่วเลยครับ เดดพูลเขาแยกไม่ออกหรอกว่าปีศาจตัวไหนอยู่ข้างเขาหรือไม่อยู่ข้างเขา เดดพูลนั้นเข้าโจมตีมั่วเลยครับผม เฮ้ยมึงมาโจมตีกูทำไมวะกูอยู่ข้างมึงนะเว้ย เออโอเคขอโทษก็กูไม่รู้นี่ว่า ซึ่งในตอนที่การต่อสู้ดำเนินไปนี่เองนะครับผม เดดพูลนั้นก็ได้ทำร้ายเพื่อนที่อยู่ฝั่งเดียวกับเขาไปมากมาย เดดพูลนั้นไม่ได้ต้องการจะเหยียดผิวปีศาจนะ แต่กูแยกไม่ออกจริงๆ หลังจากนั้นไม่นานนะครับผมในตอนที่เดดพูลต่อสู้อยู่นี่เองนะครับ ก็ได้มีใครบางคนปรากฏตัวขึ้นมา และเขาคนนั้นก็คือเบลดนั่นเองนะครับ เดดพูลแกบังอาจทิ้งฉันที่อยู่บนรถไฟ แกบังอาจมาก ซึ่งเดดพูลก็ขอโทษเบลดนะครับผม เออเบลดฉันขอโทษนะ แต่ฉันดีใจมากเลยที่แกมาที่นี่ ฉันพยายามโทรหาแกให้แกมาช่วยฉันแล้ว แต่คือข้อความของแกเต็มอ่ะ ซึ่งเบลดก็ไม่ได้บ่นอะไรนะครับผม แกหุบปากไปเถอะเดดพูลดูเหมือนว่าในตอนนี้นะครับเบลดนั้นจะเดินทางมาช่วยเขา ในตอนนี้ทั้งสองคนนั้นได้จับมือกันและเข้าต่อสู้กับเหล่าสัตว์ประหลาด แต่ดูเหมือนว่าพวกมันจะมีจำนวนมากเกินไปนะครับผม เบลดนั้นได้บอกขึ้นมาเลยเดดพูลถ้าเราต้องสู้กันอย่างนี้ก็เราไม่ไหวแน่นอน พวกปีศาจนั้นมีจำนวนเยอะเกินไป แต่เดดพูลนะครับผมก็บอกเบดครับไม่ต้องห่วงหรอกเบดพวกเราไม่ได้มาคนเดียวพวกเราไม่ได้อยู่กันแค่นี้เดี๋ยวเพื่อนของฉันก็มาช่วยแล้วและในเวลาไม่กี่อึดใจต่อมานี้เองนะครับผมหน่วย Thunderbolt นั้นก็เดินทางมาถึงที่นี่เหล่าพันธมิตรของเดดพูลนั้นได้เดินทางมาสมทบแล้วโดยหน่วย Thunderbolt นั้นได้ประกอบไปด้วย Red Hulk Elektra Ghost Rider แล้วก็ Punisher นั่นเองนะครับในตอนนี้ดูเหมือนว่าจะมีความหวังมากขึ้นมาแล้วโกสไซเดอร์ อิเล็กตาและพันนิเชอร์นั้นได้เข้าปะทะกับเหล่าปีศาจอย่างเมามัน การต่อสู้นั้นเป็นไปอย่างดุเดือดมากๆ ซึ่งเดดพูลนั้นก็ได้เผชิญหน้ากับแฟรงเกนสไตน์อีกรอบนั่นเอง คราวนี้เดดพูลต้องไม่พลาดแน่นอน เดดพูลนั้นใช้ดาบฟันไปที่หัวของแฟรงเกนสไตน์แต่ดูเหมือนว่าดาบของเดดพูลนั้นจะคมไม่พอนะครับผมน้อยเดดพูลแกทำฉันเจ็บหัว หัวแกต้องเจ็บด้วยและแฟรงเกนสไตน์นั้นก็เข้าอัดเดดพูลนะครับผมไหนดูซิเดี๋ยวฉันจะกินหน้าแกเข้าไปเลย แต่ดูเหมือนว่าในตอนที่แฟรงเกนสไตน์นั้นถอดหน้ากากของเดดพูลออกมานี่เองนะครับแฟรงเกนสไตน์นั้นก็ต้องตกใจทำไมหน้ามึงเหี้ยจังวะหน้าของมึงเนี่ยทำให้กูจะอ้วกและเดดพูลนั้นก็ใช้จังหวะที่แฟรงเกนสไตน์กำลังเอ๋อแดกกับหน้าของเดดพูลอยู่นะสลัดออกมาหลุดจนได้นะครับในเวลาเดียวกันนี้เองเหตุการณ์ก็ได้ตัดไปที่ฝั่งของชีกล่าในตอนนี้ชีกล่านั้นได้เดินทางมาหาแดคูล่าซึ่งเธอหวังว่าเธอนั้นจะจัดการแดคูล่าด้วยตัวของเธอเองซึ่งในระหว่างทางนี้เองนะครับเธอก็ได้เจอกับสมุนของแดคูล่าแต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ใช่ปัญหาใดๆเธอนั้นตัดหัวพวกมันออกมาแล้วก็นำไปส่งให้กับแดคูล่าแกมันไอปีศาจชั่วฉันจะไม่มีวันแต่งงานกับแกหรอกแดคูล่าอ้าวชีกล่าเธอรู้แล้วเหรอว่าฉันเป็นคนชั่วฉันกะจะเซอร์ไพรส์เรื่องนี้กับเธอซะอีกมันไม่เซอร์ไพรส์หรอกแดคูล่าแต่ฉันมีเรื่องหนึ่งที่เซอร์ไพรส์แกจะมาบอกในตอนนี้แกคงไม่ได้แต่งงานกับฉันแล้วล่ะเพราะฉันน่ะแต่งงานกับเดดพูลไปแล้วแกดูที่แหวนนี่ซะชีกล่ากับเดดพูลนั้นได้แอบแต่งงานกันไปก่อนแล้วครับผมซึ่งด้วยเหตุนี้เองแดคูล่านั้นจะไม่มีวันได้ครอบครองอาณาจักรแห่งปีศาจอีกแล้วและด้วยเหตุนี้เองนะครับผมแดคูล่านั้นก็หัวเสียมากๆน้อยฉันจะฆ่าแกแกจะต้องตายเพื่อชดใช้เรื่องนี้แกบังอาจฆ่าพี่น้องของฉันแดคูล่าใช่ฉันฆ่าพวกมันเองและถ้าเธอคิดถึงพวกมันมากแล้วก็เดี๋ยวฉันจะส่งเธอตามพวกมันไปเองในตอนนี้ปีศาจทั้งสองคนนั้นได้เปลี่ยนเป็นร่างจริงของพวกเขาและเข้าต่อสู้กันการต่อสู้นั้นได้เป็นไปอย่างดุเดือดนะครับผมแดคูล่านั้นได้เข้าปะทะกับชีกล่าอย่างสูสีแต่ดูเหมือนว่าสุดท้ายแล้วนี่เองนะครับแดคูล่าจะงัดไม้เด็ดออกมาแดคูล่านั้นได้เก็บหัวของเมดูซ่าเอาไว้และในตอนที่ชีกล่านั้นเผลอไปจ้องตามเมดูซ่านี่เองชีกล่านั้นก็ถูกเปลี่ยนร่างให้กลายเป็นหินเหตุการณ์นั้นตัดไปที่การต่อสู้ของเดดพูลกับเบดบ้างนะครับผมในตอนนี้ดูเหมือนว่ากองทัพของแดคูล่านั้นจะมาสมทบอีกมากมายเลยพวกเขานั้นไม่สามารถสู้ไหวแน่นอนพวกมันมีกันเป็นร้อยๆตัวเลยนะแต่ดูเหมือนว่าในตอนที่โดนล้อมอยู่นี่เองนะครับผมความช่วยเหลืออีกระลอกนึงก็จะเดินทางมาถึงเดดพูล werewolf ที่เดดพูลเคยช่วยเอาไว้ บ๊อบผีเบนจามินแฟรงกินหมอผีที่เดดพูลเคยทำภารกิจด้วยเอาไว้แล้วก็บาทหลวงที่แต่งงานให้กับเดดพูลกับชีกล่านั้นก็มาช่วยพวกเขาในตอนนี้กำลังเสริมมาถึงแล้วและพวกเขานั้นก็สามารถจัดการปีศาจได้ไม่อย่างยากเย็นนักซึ่งหลังจากที่เดดพูลนั้นได้จัดการปีศาจไปส่วนหนึ่งนี้เองนะครับผมเขาก็รีบมุ่งหน้าไปช่วยชีกล่าในทันทีและในไม่กี่อึดใจต่อมานี้เองเดดพูลนั้นก็ได้เดินทางมาถึงที่อยู่ของแดคูล่าในตอนนี้เดดพูลนั้นไม่รีรออีกต่อไปแล้วเขาเข้าจู่โจมแดคูล่าในทันทีแต่ดูเหมือนว่าเดดพูลนั้นไม่สามารถโจมตีแดคูล่าโดนได้เลยนะครับผมความเร็วนั้นมันคนละขั้นกันเลยดูเหมือนว่าฝีมือของแดคูล่านั้นจะเหนือกว่าเดดพูลอยู่มากและเขาก็สามารถดึงมือของเดดพูลออกมาได้อย่างง่ายดายเดี๋ยวฉันจะฉีกแกออกมาเป็นชิ้นๆเลยเดดพูลฉันจะทำให้ชีวิตที่เหลือของแกนั้นทุกข์ทรมานจนแกร้องขอความตายแต่ฉันจะไม่ปล่อยให้แกตายนะเดดพูลแกจะต้องทนทุกข์ทรมานไปตลอดกาลหลังจากที่แดคูล่านั้นอัดเดดพูลจนลงไปกองนะครับผมแดคูล่านั้นก็ได้เดินไปหยิบดาบและเตรียมที่จะมาฆ่าชีกล่าแต่ดูเหมือนว่าเดดพูลนั้นจะใช้กำลังเฮือกสุดท้ายของเขานั้นลุกขึ้นมาขัดขวางแดคูล่าเอาไว้ทั้งสองคนนั้นได้เข้าป่าดาบกันแต่ดูเหมือนว่าในการดวลดาบครั้งนี้นะครับผมจะเป็นแดคูล่าอยู่ฝ่ายเดียวเลยที่เข้าโจมตีเดดพูลฝีมือนั้นมันต่างกันเกินไปเดดพูลนั้นไม่สามารถทำอะไรแดคูล่าได้เลยแดคูล่านั้นอัดเดดพูลอยู่ฝ่ายเดียวหลังจากที่เดดพูลนั้นโดนแดคูล่าอัดไปอีกรอบนี้เองนะครับผมแดคูล่านั้นก็เข้ามาโจมตีชีกล่าอีกรอบแต่ดูเหมือนว่าในตอนนั้นเองนะครับเดดพูลผู้ดื้อด้านนั้นก็ยังฝืนลุกขึ้นมาได้น้อยแดคูล่าฉันนั้นไม่เคยยอมแพ้แกหรอกและเดดพูลนั้นก็หยิบมือของเขาที่หักออกมาโดยฝีมือของแดคูล่าเนี่ยหยิบมือข้างนั้นแล้วก็เข้าไปแทงแดคูล่านะครับผมจงแดกมือของฉันไปซะแดคูล่าให้โดนมือของเดดพูลแทงเข้าไปนี่เองนะครับผมเกิดอาการบาดเจ็บอย่างมากเลือดของเดดพูลนั้นทำให้แดคูล่าไม่สามารถฮิวตัวเองได้และในตอนนี้เองแดคูล่านั้นเลยต้องถอยหนีไปและหลังจากที่แดคูล่านั้นหนีไปนี้เองนะครับผมเดดพูลนั้นก็ได้ใช้หัวเมดูซ่าเปลี่ยนชีกล่านั้นให้กลับมาเป็นร่างเดิมของเธออีกครั้งหนึ่งเดดพูลนายมาช่วยฉันขอบใจมากเลยแหละชีกล่านั้นได้จุบเดดพูลไปหนึ่งทีจากนั้นเหตุการณ์ก็ตัดมาที่การต่อสู้นะครับผมในตอนนี้พันธมิตรของเดดพูลนั้นได้ต่อสู้กับเหล่าปีศาจอยู่แต่ทว่าในเวลาต่อมานี่เองนะครับจู่ๆเหล่าปีศาจก็กลายเป็นหินนั่นเองเดดพูลนั้นได้ใช้หัวของเมดูซ่าและเข้าจัดการกับพวกปีศาจทั้งหมดเมดูซ่าทำให้พวกแดคูล่ากลายเป็นหินนะฟังชนะแค่พวกแดคูล่าเท่านั้นดูเหมือนว่าในตอนนี้ทุกอย่างนั้นจะได้สงบลงแล้วกองกำลังของแดคูล่านั้นได้พ่ายแพ้ลงและในตอนนี้เองก็ถึงเวลาแล้วที่เดดพูลนั้นจะต้องชดใช้สัญญาที่ให้ไว้กับเมดูซ่าเดดพูลนั้นได้สัญญากับเมดูซ่าเอาไว้ว่าถ้าเมดูซ่านั้นมาช่วยเดดพูลเนี่ยเดดพูลนั้นจะให้ร่างกายกับเมดูซ่านั่นเองและดูเหมือนว่าในตอนนี้เดดพูลนั้นจะทำตามคำสัญญาของเขาแล้วนะครับผมเดดพูลนั้นได้เอาร่างกายของแฟรงเกนสไตน์นั้นใส่ให้กับเมดูซ่าในตอนนี้ทุกคนนั้นต่างมีความสุขกันทั่วหน้านะครับผม ในตอนนี้โลก monster นั้นได้กลับมาอยู่ในสภาวะสงบสุขอีกครั้งหนึ่งแล้ว ขอบคุณมากนะเพื่อนๆทุกคนไว้เจอกัน ซึ่งหลังจากที่เดดพูลนั้นส่งเพื่อนของเขาเสร็จนี่เองนะครับผมดูเหมือนว่านี่จะเป็นเวลาแห่งความสุขของเดดพูลกับชีกล่าแล้ว ทั้งสองคนนั้นได้จูบกันแล้วก็พาไปฮันนีมูนกันครับผม ซึ่งเรื่องราวนั้นจะเป็นยังไงท่านผู้ชมคงต้องรอติดตามชมกัน และในตอนนี้เรื่องราว Deadpool Dracula's Gauntlet นั้น ก็ได้จบลงอย่างบริบูรณ์แล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับเรื่องราวนี้ หากชอบไม่ชอบยังไงเนี่ยอย่าลืมให้ rate กันมาด้วยนะครับ เต็ม สิบ นี่ให้เท่าไหร่กันก็ลองบอกกันมาได้ ในวันนี้หมดเวลาลงแล้วก็ผมคงต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ให้เราเช่นเคย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมา ในวันนี้เราขอลาไปก่อนนะครับผมอยากได้เรื่องราวไหน ตัวละครไหน อะไรยังไงอีกก็บอกกันมาได้เลย หรือว่าอยากได้เรื่องของ Deadpool เนี่ยก็บอกกันมาได้นะครับ เรื่องของ Deadpool นั้นยังมีให้ทำอีกมากมาย ความเกรียนความฮานั้นมีกันอีกเป็นสิบเรื่องนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเรื่องของ Deadpool จะหมด และอีเวนต์ต่อไปที่เราจะลงนะครับผมต้องบอกเลยว่ามันจะเป็น สอง เรื่องที่ติดต่อกันนะครับ และเราจะขอบอกไว้เลยว่าเราจะลงกันแบบมาราธอนมากๆนะครับผมมันน่าจะมีทั้งหมด สอง อีเวนต์รวมกันเนี่ยจากการคาดการณ์นะ ถ้าไม่ผิดเนี่ยน่าจะ สามสิบหก part นะครับผมอันนี้ที่แบบกูพยายามจะตัดแล้วอะย่อแล้วอะยัง สามสิบหก part อะเป็น สอง อีเวนต์ต่อกัน ซึ่งต้องบอกเลยว่าเราจะลงให้จบภายใน สิบสอง วันนะครับผมเราจะลงกันวันละ สาม คลิป ซึ่งผมได้พอแบบทำเตรียมเอาไว้ส่วนหนึ่งแล้ว ซึ่งเราก็รอติดตามชมกันได้นะครับ อีเวนต์นี้จัดเต็มมากๆ และมันๆมากๆครับผมวันละ สาม คลิปกันไปเลย รอติดตามชมกันได้ และในวันนี้หมดเวลาลงแล้วหากท่านผู้ชมนั้นอยากได้อะไรอีกก็คอมเมนต์กันมา วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ให้เราเช่นเคย บ๊ายบาย